สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูนี่ พี่ก็หวังว่าจะได้เก็บเห็ดอีกปีหนึ่งนะคะทุกคน แต่แล้วมันก็เตียนเลยค่ะนี่ โดนเขาตัดซะเตียนเลยค่ะทุกคน แล้วก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ดูบรรยากาศเอาค่ะ ถึงจะอยู่ห่างๆอย่างนี้ถ้าลมมาแรงๆนะคะ เอฟ ซี มันก็ไม่ได้มีใบไม้ช่วยพยุงกันเนาะ ถ้าไม่มีใบไม้ หรือว่ากิ่งก้านช่วยพยุงนะ เอฟ ซี มันก็จะล้มอย่างนี้เลยค่ะนี่ นี่มันก็จะล้มทั้งรากเลยค่ะนี่เห็นไหมนี่ นี่มันก็จะล้มทั้งยืนอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แม่พี่อุตส่าห์ว่า นี่ค่ะ มันก็จะล้มอย่างนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้านทานกิ่งไว้เนาะทุกคนนี่ มันก็จะล้มหมดเลยค่ะ เนาะอุตส่าห์ว่าจะได้เก็บเห็ดอีกอีกปีหนึ่งเนาะปีหน้าเนาะแหมเพิ่งทำ YouTube จะได้มาเก็บเห็ดให้มันสะใจเนาะเห็ดก็คงจะขึ้นเต็มนี่เลยนะ เอฟ ซี แต่ว่าป่าโดนตัดเตียนเป็นป่าราบอย่างนี้ก็โอ้โห ก็คงจะไม่ได้เก็บเห็ดแล้วมั้งคะปีหน้า แต่ถ้าพวกต้นนี้ พวกนี้ยังอยู่ก็น่าจะได้เก็บนะ แล้วก็ต้นในหญ้ามูสพวกนี้มันก็จะขึ้นเนาะทุกคน เราก็จะได้มีไอเชื้อที่จะเก็บเห็ดเนาะทุกคนเนาะ อุตส่าห์หวังว่าจะได้เก็บปีหน้าแม่ <laughs> ความหวังพังทลายเลยค่ะ โดนตัดสป่าราบเลยทุกคนนี่ดู ไม่มีอะไรเหลือเลยมีแต่ตอค่ะ เอฟ ซี นี่ มีแต่ตอไม้ค่ะทุกคนแล้วเขาก็เอาไปกองไว้อยู่ทางโน้นค่ะ ทางทางโน้นค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยเพราะตัดแค่บางต้นเนาะแล้วไอ้ต้นที่เหลือมันไม่มีที่ต้านทานนะ เอฟ ซี มันก็จะล้มเองอย่างนี้เลยค่ะพอลมจากทะเลมานี่แรงมากนะ เอฟ ซี นี่แม่พี่ก็อุตส่าห์ว่า จะได้ปลาเห็ดที่เรามาเดินเก็บสบายๆเนาะใกล้ๆบ้านเราเนาะทุกคนจะได้ให้ เอฟ ซี เห็นเนาะแต่ว่าถูกตัดเตียนอย่างนี้ไม่รู้ปีหน้าพี่จะมีที่เก็บเห็ดหรือเปล่านะ หรือว่ามีที่อยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอจะเห็ดจะขึ้นให้เราหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี เพราะว่ามันโดนตัดทิ้งหมดแล้วอะและต้นเล็กก็ไม่ขึ้นนะคะ เอฟ ซี ต้นเล็กก็ไม่มีขึ้นเลยนะ มีแต่ต้นใหญ่ที่เขาตัดทิ้งนั่น แล้วต้นเล็กมันจะ ต้นเล็กมันไม่มีขึ้นและเห็ดของเราจะขึ้นให้เหรอ เอฟ ซี เนาะโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนน่าเสียดายเพิ่งจะมาเจอที่เอ่อเก็บเห็ดก็ถูกมาตัดซะเตียนเลยค่ะ เอฟ ซี ดู นี่เตียนหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ <laughs> เตียนโล่งเลยค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย